ยานครูด้วย
อ่าในฐานะที่คุณเป็นผู้ปกครองสวัสดีครับคุณคุณตุ๊กนะครับ
<laughs>
เจ้าของร้านคอกควาย
คอกควายค่ะคอกควายอาหารอีสาน
ถามแนวคิดหน่อยทำไมตั้งชื่อร้านคอกควายมีแนวคิดยังไง
อ๋อดิฉันเป็นคนคอกควายค่ะก็เลยอยากที่จะทำอะไรก็ได้ที่ให้คนรู้จักหมู่บ้านคอกควายค่ะสไตล์บ้านๆมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบ้านๆอย่างเช่นต้นไม้บ้านๆต้นส้มกุ้งต้นอะไรที่เป็นเป็นบ้านๆนะคะ
อืม
ต้องการให้คนเข้ามาแล้วเห็นบรรยากาศท้องทุ่งคอกควายสไตล์ บ้านนอก นะคะอาหารบ้านๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วช่วยเหลือสังคมไหมเนี่ยร้านคุณเนี่ยช่วยเหลือชุมชนได้รับอะไรบ้างชุมชนได้อะไรบ้าง
ช่วยค่ะ เออ ชุมชนนะคะ
ได้รู้จักบ้านคอกควาย
อ่าได้รู้จักบ้านคอกควายแล้วคนในชุมชนก็เอาผัก ผักจากหมู่บ้านเนี่ยมาขายที่นี่ค่ะ
อ๋อเออเออแล้ว
ค่ะของของหมู่บ้านมาขายที่นี่ค่ะ
กบด้วยใช่ไหมเนี่ยผักกบด้วยใช่ไหม
นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ รับซื้อจากที่เนี่ยค่ะไม่ต้องไปตลาดเอามาขายที่นี่ราคาเท่าตลาดใครมีอะไรมาขายค่ะยินดีสนับสนุน
นะ เอออันนี้แนวคิดดีนะ
ค่ะใช่
อืม แสดงว่า
เราอยากให้ทุกคนตอนนี้เราโลกโซเชียลมันกว้างไกลก็เลยอยากให้ทุกคนเห็น ในการที่เราจะโปรโมทร้านอาหารไม่จำเป็นต้องคนที่นี่คนที่อื่นก็รู้จักเห็นด้วย ในการที่เราใช้ความรู้จากที่อื่นมา
แสดงว่าคุณเนี่ยเรื่องธุรกิจกำไรอะไรคุณมีเป็นระดับสองอ่ะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดสาธารณะมาอันดับหนึ่ง
เออ เออ
ใช่ค่ะ
อ่าคุณช่วยเหลือสังคมแนะนำอย่างน้อยแนะนำบ้านคอกควายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลืออ่ารับซื้อวัตถุดิบ
วัตถุดิบในการ
เคยเคยลงไปส่งเสริมเขาไหมว่าป้าเนี่ยปลูกผักนี้นะนะปลูกผักนี้นะแล้วส่งที่ร้านหนูนะเออ
บอกค่ะ บอกค่ะ บอกว่ามีถั่วพูนะกะเพราอะไรพวกนี้เอามาขายเลยค่ะให้ราคาเท่าตลาด
ไม่ไปฉีดยาเขาฉีดยามาไหมบอกกันไหม
เอ่อพพยายามใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อย
โอเค
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้าง
ได้ ผลตอบรับชาวบ้านก็ดีใจสิคะไม่ต้องไปขายตลาด
อ๋อ
มาที่นี่ได้ใช่ค่ะ
เหรอเหรอเหรอ เอ
เอามาส่งที่นี่ได้มีราย
อ
โอเคเลยสุดยอดเลยไอเดีย
ได้แน่นอน
อ่าผมในฐานะผมเนี่ย
สุดยอด
ผมเนี่ยเป็นนักการศึกษาเนาะ
ค่ะ
ผมเอาว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
จะพูดเรื่องน้องหยกคุณคิดยังไงน้องหยก
น้องหยกไหม
รู้จักน้องหยกไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เออทางนั้นไม่คุยต่อนะ
อ๋อเหรอน้องหยกไม่รู้จักส่วนมากจะอยู่แถวแถวเนี้ย
เอออ่าโอเคเมื่อก่อนทำงานเอกชนเออทำงานด้านอ่าธุรกิจส่วนตัวเนาะ
ธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจค่ะอยู่ที่อื่น
เบื่อหรือไงเบื่อหรือไง
ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์รถยนต์
เบื่อหรือไง
ไม่ไม่ได้เบื่อค่ะก็อยากกลับมาอยู่บ้าน
เบื่อ
คราวนี้ทำยังไงจะทำให้ ทางทางบ้านเนี่ยมีรายได้ไปด้วยทำสวนไปด้วยมีอะไรไปด้วยแล้วคนรู้จักที่นี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ หมู่บ้านคอกควายต้องกว้างไกลค่ะตอนนี้คน search เน็ตในอินเทอร์เน็ต Google จะเห็นร้านอาหาร
แล้วน้องที่อยู่เนี่ยมันคนคอกควายหรือเปล่า
เอ่อคนแถวนี้ค่ะ
นะ
ลูกหลาน
ลูกหลานแถวนี้ค่ะ
แล้วเนี่ยช่างอะไรต่างๆอะไรคนนั้นเนี่ยเนาะ
คนที่นี่ค่ะในช่างนี่ก็ไปช่วยประท้วงด้วยนะคะ <laughs> คนที่นี่ค่ะ
อืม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  อืม
ช่างก็ใช้คนของแถวบ้านค่ะ
เออไว้ยชอบใจดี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 
ดีไหมคะ คนปลูกต้นไม้
ผมชอบใจอย่างหนึ่งนะไม่เคยมีร้านอาหารไหนที่รับซื้อผลิตผลในชุมชนนะเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
ว่า ซื้อค่ะ ซื้อค่ะ
เพิ่งเคยได้ยิน
กะเพราพวกอะไรเนี่ยมาเลยค่ะของบางทีก็แวะมาขาย
กะเพรากบปลาใช่ตรงนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขามาบ้างไหม
มาค่ะ วันนั้นวันนั้นก็เอาผักมาขายให้พริกผักกะเพราถั่วพู
เหรอ เหรอ
อืม
ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยแตงกวา
และ
อืม
ลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นคน search ผ่านเน็ตหรือว่าเป็นคนท้องถิ่น
ลูกค้าที่ถ้าไม่ใช่คนท้องถิ่น เขาก็จะ search ในอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อจะดูว่าร้านอาหารที่ไหนได้สี่ดาว
อืม
แล้วเขาก็จะแวะมา
ที่นี่สี่ดาวใช่ไหม
สี่ดาวก็สี่จุดห้าลูกค้ารีวิวให้ค่ะ รีวิวคนขับรถผ่านมาก็มา
ไอ้วันนี้ถูกรีวิวแล้วจะบอกรีวิวนะครับตอนนี้วันนี้อาหารอย่าบอกรีวิวอาหารแล้วกัน
เออค่ะรีวิว
ผม
<laughs> เขาจะรีวิวอาหารให้
ผมอยากแนะนำหน่อยเนาะ
เออเนี่ยนี่นี่
ค่ะ
ใน
อันนี้เขาเรียก บ้านผมเรียกครัวแต่ว่าแถวนี้เขาเรียกคั่ว
ค่ะ
คั่วกบนะครับไม่ใช่ผัดกบแต่เป็นคั่วคั่วนี่คืออาหารที่มันเป็น
กะเพรากบค่ะคั่ว
ลักษณะของอาการใช้กระทะร้อนๆ แล้วก็เครื่องเครื่องปรุงที่เป็นเครื่องปรุงที่รสจัด แล้วก็ เข้าลักษณะไม่มีน้ำมันอันนี้คั่วครับนี่คั่ว
ค่ะ คั่วใช่ไหมคะ
อันนี้คั่วคั่วกบครับ <laughs> ไม่ใช่คั่วกลิ้งคั่วกบ
<laughs>
อ่าภาษาลาวเรียกโคเลโคเล อันนี้มันจะเป็นคั่วกบ อันนี้อะไรครับเนี่ย กินไปเยอะแล้วเนี่ยท่านสนอง
ผัดฉาปลาบึกค่ะ
พันชา
ผัดฉาปลาบึกปลาบึกก็แถวเนี้ยคนแถวเนี้ยค่ะ
ผัดชา อืม
คนหนองเสม็ดเอามาขายให้
อืม เออมันมีปลาบึกขายด้วยเหรอ
มาส่งที่นี่ค่ะ เป็นปลาบึกตัวใหญ่แล้วเรามาแล่เองเขาเอาขายเป็นตัวเลย
อืม
หัวแล้วก็สับไว้
แสดงว่าเป็นปลาบึกเลี้ยง
ไม่แน่ใจ
ก่อน
ไม่แน่ใจ
ปลาบึกบ้านเราไม่มีปลาบึกบ้านเราต้อง ต้องเลี้ยงถึงได้ แต่แสดงว่าเออยังดีเขามีที่ขาย
นะคะสมมติถ้าคุณจะเดินทางอยู่ใกล้ๆเนี่ยคุณ search คุณ search ใน
อืม
Google คุณจะเห็นเลย
ส่องหน่อยส่องหน่อยส่องหน่อย
ร้านคอกควายอาหารอีสานเห็นไหมคะ
อืมโอเค
เนี่ยค่ะพอ search ใน Google เขาก็จะเห็นเขาก็จะเข้าไปดูแล้วเอาร้านคอกควายมีอะไร เอ้าเนี่ย สี่จุดสาม ดาว ร้านอาหาร เดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
อืม
The Buffalo House Cafe บ้านคอกควาย
โอ้โห
เขาก็จะเห็นเนี่ยค่ะเออเป็นร้านอาหารลักษณะว่ามีอาหารอะไรบ้างเนี่ยเนี่ย ความก็เห็นจากลูกค้ามีนะคะ เขาก็จะไปอ่านใน Google อาหารนะคะ เมื่อสามสองวันสองวันที่ผ่านมาอาหารรสชาติเยี่ยมน่าทาน เลือกโซนนั่งตามใจชอบ น้ำแข็งเย็นมากเกี่ยวน้ำแข็งเย็น
อ่ะอันนี้เขาเขารีวิวให้
<laughs> ใช่เขารีวิวค่ะ
อันนี้ของเอ่อี
นะคะ รสชาติด อาหารทำไวอร่อยบริการดีหกวันที่แล้ว บรรยากาศดีอาหารจะอร่อยอุ้ยนี่ค่ะ เจ้าของร้านเป็นกันเองมากๆเลยครับนะกินหมดแล้วนี่ค่ะ
เอ่อ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
เอ่อเจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๊กค่ะ ชื่อตุ๊ก
อ่าชื่อจริงๆหน่อยชื่อจริงๆหน่อย
อันนี้ค่ะ หัวแยะดังปัทมาพรเตียงนินค่ะ
อ่ะดังนะ ปัทมาพรเตียงนินเนี่ยคุณ
อันนี้ อันนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ให้ห้าดาว อาหารอร่อยบรรยากาศดีเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
คนที่กำลังรีวิวอยู่ตรงนี้คือปัทมาพร
ใช่ ใช่ค่ะเนี่ย
เตียงนิน
รีวิวนี่คือลูกค้า
ลูกค้าให้สี่ดาวห้าดาวทั้งนั้นเลย
นะคะ ห้าดาวดีมากโดยรวม
อ่าโอเคสุดยอดเลยครับ
ค่ะ ดีมากทุกอย่างกลางๆนะคะ ขอบคุณลูกค้า อาหารอร่อยทุกอย่างค่ะยำรวมทะเลต้มแซ่บกระดูกอ่อนผัดเผ็ดกบข้าวผัดกุ้งแนะนำมาชิมนะคะ
อืม ไอตัวนี้ที่ชื่นชมก็คือขั้วกบนี่แหละ
คั่วกบใช่ไหมคะนี่ไงอาหารอร่อยดาว
อืม
<laughs> ขอบคุณนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ